แบกเข้ามา
โยนเข้ามา
ได้ข่าวว่าอยู่คลาสเดียวกัน จะร่วมมือกันนะ
วิเคราะห์
ขอบคุณมาก
พระแพรนี้มันเขาเหมือนยังไม่ถึง breaking point อ่ะ เขายังต้องถีบถ้าเขา break เขาคงมีอะไรดีเยอะอ่ะ
แล้วที่มีก็ร้องเพลงเพราะ
ใช่ แต่เขายังไม่ breaking point เขายัง กลัวๆกล้าๆจนมันไม่มีเสน่ห์มันไม่โดดเด่นอะไรทุกอย่าง
พอรู้เยอะเนี่ยระวังตัว
ต้องถีบให้น้องเขาตกเหวสักหนึ่งรอบมันจะได้ จริง
ก็จะระวังตัวมากขึ้น
คลาส dance ก็สำหรับนิวพัฒนาช้าไปนิดหนึ่งสำหรับคนที่เริ่มต้นมีมากับมากกว่าเพื่อนใช่พัฒนาช้าไปนิดนึงแล้วก็เรื่องกำลังเนี่ยน้อยมาก แล้ว week เนี้ยเจอไม่ยากหรอกเนี่ยเราต้องเต้นแบบต้องเป็นอะไรที่แบบ stretching แบบ ยังไม่ถึงแต่เขาก็พยายาม
พยายาม
ของ acting ก็ คือตอนเขาตีความไม่ยากหรอกเขาบอกไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลยแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเขาคิดเยอะคิดอะไรไปหมดเลยดูไม่ relax เลยจริงๆเพลงนี้มันเรื่องของลูกเล่นเลยมันเรื่องของการไม่ต้องคิดอะไรเยอะมันเป็นเรื่องของการบริหารน่ะ แบบ สอนเราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่พอให้แค่แบบโอเค inner ยังไม่ต้องขอครูดูแค่กายภาพให้ outside in นะคะให้ข้างนอกมาก่อนแล้วเดี๋ยวข้างในมันจะมาก็มีอะไรบางอย่างโผล่มาให้น่าสนใจแต่ก็อย่างที่พี่ยงบอกค่ะคือเหมือน เขารู้ว่า ต้องทำอะไรยังไงรู้ไปหมดอะพอรู้ไปหมดแล้วไม่ปล่อยตัวเอง แล้วหลายครั้งที่เราดูเวลาเขานั่งคุยกับเพื่อนปรึกษาเพื่อนคอยปลอบประโลมเพื่อนเนี้ย ดูแบบ มีเสน่ห์ขึ้นมาทันที
พอไม่ใช่เรื่องของเขาจะดี
โอเคเดี๋ยวจะเอาไปเคลียร์
อ๋อค่ะร้องเนี่ย เป็นคนที่ฉลาดเหมือนกันค่ะฝึกได้เร็วเรื่องฝึกเสียงอะไรเงี้ยปุ๊บได้อะไรเงี้ยแต่ก็ยังลืมบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเข้าใจว่า เขาบ่นว่าเขาถนัดเพลงช้า เขาอยากร้องเพลงช้าเขาน่าจะเป็นกำแพงหนึ่งพัน
คือเขา
เปล่าอ่ะ
เขาบอกว่าแต่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเต้นเขาเต้นไม่ได้เขาบอกว่าแย่กว่าพี่น้ำแข็งอีกค่ะอะไรเงี้ย แล้วมันมีแรงขับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเขาที่ทำให้เขาต้องอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมฉันจะไปเรียนเต้นแล้วฉันจะเต้นให้เก่ง แล้วเขาก็ไปเรียนเต้นเขาก็เลยพัฒนาขึ้นมาถึงจุดนั้นที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยค่ะ โอเค บอส
โอ้ยดีพอเต้นแล้วร้อง
ขอให้รอดูบอสนะอยากดูส่วนตัวก็อยากดู
บอสเขาเป็นคนที่ เวลาตาเขาจะเหมือนท้า ไม่เจ็บไม่เหมือนเอาอีกอ่ะเหมือนเอาอีกอ่ะเวลาดัดตัวบอสได้อีกมาเอามา
ชอบ
แขนสั่นแล้วนะได้อีก หน้าแบบ เอาเรื่องเหมือนกันนะ
รักความเจ็บปวด
ซาดิส
ของ acting เนี่ยคือเนี่ยค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยพอลองอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะให้ทำอะไรง่ายๆแล้วพอเขาทำได้เนี่ย ก็จะค่อยๆเพิ่มความมั่นใจให้เขาไปทีละนิดแต่ความ จากเขาเป็นคนเดิมไม่มั่นใจอยู่แล้วในเรื่องนี้คือแล้วยิ่งบอกตัวเองซ้ำๆว่าไม่มั่นใจเนี่ยแล้วพอเราไปเริ่มจากเรื่องยากซึ่งเราจำเป็นต้องเริ่มจากเรื่องยากเพราะเวลามันจำกัดถูกไหมคะ
อืม
เขาก็เลยผลักตัวเองออกคือบอสเองก็มองว่าจริงๆสามารถเป็นนักแสดงดีๆได้หนึ่งคนเลยอะถ้าเราได้เริ่มจากจุดที่เขาค่อยๆสร้างความเชื่อมั่นให้เขาไปอะค่ะก็คิดว่าถ้าเขามีเวลาอยู่ยาว
อืม
น่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้แต่เท่าที่มาวีคนี้เนี่ย
อืม
inner ยังแทบจะไม่ต่างกับของที่แล้วคราวที่แล้วเลย
อืมของคุณนิว
ก็อย่างที่บอกว่ามันอย่างถ้าเป็นในทางเต้นเนี่ยเขามันเข้าทางเขาด้วยสไตล์ใน week นี้ค่ะ
อืม
ห่วงอย่างเดียวที่จะรอดูเนี่ยคือเต้นแล้วร้องได้หรือเปล่า
อืมอืม
อ๋อ
แค่นั้นเอง
เรา
พลังจะพอไหม
อืมเท่านั้นเอง
เราเห็นน้องซ้อมทางฟังทางเสียงนะ เสียงดีขึ้น
อืม
เพราะว่าพอมันคลายอ่ะแรงมันจะออกเยอะแล้วเราก็บอกเขาเรื่องลิ้นเขาเกร็งมากเขาก็เก็ตเลยอ่ะ
อืม
อืม
เออแล้วเพลงมันเหมือนถูกจริตแล้วพอมันสบายใจอ่ะมันเริ่มมาแอบกังวลนิดหน่อยว่าถ้ามันเบี้ยวจังหวะตอนร้องครั้งแรกจะทำให้เต้น
เออเออ
อืม
หลุดไปเลยอะไรเงี้ย
เออมันตอนนี้ต้องเอาเต้นนำอ่ะ
อืม
อื
เพื่อช่วยเรื่องร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
แต่วันนี้ให้เขาปั่นจักรยานในน้ำอ่ะแล้วเอามือขึ้นอ่ะแล้วร้องทั้งเพลงอ่ะแล้วเพลงเขายาวที่สุดอ่ะ
อืม
แต่เขาทำได้นะทำได้อ่ะก็จมไปสองสามครั้งเอง
วีคนี้เขาฟิตมากนะ
เสือท่องกล้าขึ้นมาสองสามครั้งเอง
คือถ้าเกิดคลาสเมย์นี้เราขอเรียนด้วยได้ไหม อยากว่ายน้ำอยากหาเรื่องว่ายน้ำกำลังคิดกับครูบิวกับครูเบลเอ๊ะเราทำซีนแบบว่าให้ลงไปช่วยเพื่อนตกน้ำ
เดี๋ยวให้ทัช มาสิมาสิมาสิ
แล้วทำเป็นผลักเพื่อนตกน้ำแล้วก็ acting ไปช่วยกันเลย
ค่ะ
อืม
โอเค บอสค่ะพี่
บอส บอสนี่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าน้องคนไอเด็กคนนี้มีอะไร
มี
แต่ว่าคือ ไม่รู้ครูกบรู้คือผมมันรู้สึกว่าบอสคล้ายๆมิว ตอน AFC คือเป็นเด็กที่มาแบบเนี้ยมาแบบเหมือนมีกำแพงอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็แบบต่อต้านอะไรบางอย่างอยู่แล้วไม่เป็นคนเสียงมี character เหมือนกันคือเราจะจำเสียงเขาได้แล้ว
โหแต่ชอบเนื้อเสียงเขามาก
แล้วก็
เซ็กซี่
พออยู่ๆไปก็เริ่ม
โทษนะ
ด้วยความที่ AF มัน3 เดือนอะ
อ่าค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสได้อยู่นานมันก็จะได้ละลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้อยู่ที่ บอสจะมีโอกาสได้อยู่นานแค่ไหน
ได้อยู่
อืมอืม
โอเค
อืม
มาค่ะ
อยากเดินเข้าไปกอดน้อง
สอนด้วย
แล้วก็
สำหรับ
ไม่รู้ผมโดยส่วนตัวรู้สึกว่ามาร์คเป็นคนที่แบบว่าจริงๆมันก็เป็นเด็กเด็กๆอ่ะแล้วมันก็มีมุมอยู่สองมุมของมันคือมุมที่มันเวลามันอยู่กับเพื่อนผู้หญิง ที่สังเกตมาร์คเป็น
ผู้หญิงชอบเข้าไปคุยนะอ่าใช่ค่ะ
เด็กผู้ชายที่น้องผู้หญิงเล่นเข้าไปสนิทด้วย ซึ่งผมว่ามันต้องมีอะไรพิเศษ แล้วก็ โดยส่วนตัวเวลาเห็นมาร์กอยู่กับน้องๆผู้หญิงจะรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันจริงมัน
มันก็ดู
นิสัยดีมันอะไรอะไรเงี้ย ชอบแล้วก็ อยากเห็นมาร์กอยู่นาน
มาร์คนี่ในด้านคือแรงเยอะแล้วขยันมากขยันมากๆขยันมากๆแล้วก็พูดถึงว่า talent
ครับ
จะเยอะกว่าเพื่อนด้วยซ้ำโอเคอาจจะไม่ขาขวาขาซ้ายยังสลับกันไม่ได้แต่เรื่องร้องเรื่องความขยันความแข็งแรง power นี่
ที่เดินในคลาสคุณนิวท่าสวยอยู่คนเดียวแล้วนิ่งด้วยเหมือนแบบขี้ทำได้เลย
เขาเก็บรายละเอียดได้หมด
มันฉลาด
คือความเป็นมาร์กเลยอย่างนี้สุดคือจริงๆมาร์กเป็นคนมีอีโก้นะฮะหมายถึงว่ามาร์กเป็นคนมีอีโก้
แน่นอน
ซึ่งอันเนี้ยดีสำหรับการเป็นศิลปินเพียงแต่ว่าเราก็ต้องสอนน้องว่าต้องควบคุมไอ้
เขามีอีโก้ที่เราปรับเขาได้คืออย่างจังวันนั้นน่ะที่พอเขาออกมาประกาศกล้าวว่าแบบเอ้ยไม่ต้องเชื่อครูหรอก ซึ่งเขาอาจจะทำไปเราไม่รู้ด้วยเจตนาเห็นพอเห็นเพื่อนเศร้าก็เลยพยายามจะดึงเพื่อนขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้เจตนาจริงๆคืออะไรแต่หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งที่เรามาพูดเรื่องนี้เรื่องการฟัง comment ต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราพูดเรารวมๆนะแต่เขารู้ว่าหมายถึงเขาและเขาก็รับไปฟังพี่เราเชื่อไหมพอในคลาสเนาะให้ทำอะไรที่ตอนนั้นให้ทำ เขาเรียกอะไรอะ improvise ที่ให้ทำตามความรู้สึก instinct นะคะสัญชาตญาณนะคะ ทำได้ดีที่สุดในทั้งหมดดีที่สุดจริงๆคือไปตามสัญชาตญาณแล้วทรงพลังมากแล้วอาทิตย์นั้นอ่ะ เขาแบบเดินไปบอกครูบิวเพราะคือคลาสมันเวียนพอเขาจบจากคลาสเขาก็เดินไปหาคลาสครูบิวแล้วก็ ผมเข้าใจว่าไอ้ที่บอกว่าเล่นไม่ได้เพื่อจากความคิดมาเป็นเอาใช้สัญชาตญาณเนี่ยมันเป็นยังไงผมเพิ่งเข้าใจจริงๆครู อยากแล้วเขาอยากเอาเพลงนั้นของเขาไปใส่ในวิธีการเนี้ย แต่เขาไม่ได้ขึ้น แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เราก็อยากดูไงในฐานะครูแล้วก็เอา you get คุณ get แล้วคุณจะเอาไปใส่ได้หรือเปล่าอาจจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่า นั่นนะคะในทางของการแสดงเขา ตั้งใจเปิดใจมาก
เขาเหมือนเป็นคนดื้อเหมือนเป็นคนไม่ฟังแต่เขาฟังแล้วเขาแบบเก็บไปคิด
เอาใจมาคือแบบพร้อมอยู่ในวงการ
เพราะว่าเขาไปเจอตอนที่เรา comment ต์เขาเมื่อวันพฤหัสก่อนนู้นแล้วเขาไปเจอครูตุ้ยอะไรเงี้ยในห้องน้ำเขาก็บ่นว่าแบบผมมันแย่อย่างนั้นเลยเหรอครับผมมันแต่ว่าเวลาเขาแสดงออกข้างนอกเขาจะแบบเหมือน
ทำใช่
ไม่แคร์เหมือนยิ่งเวลา
แต่เขาจะไปแคร์ในที่ที่ไม่มีใครเห็น ค่ะแล้วก็อย่างเวลาที่เราวันนี้อย่าง week นี้เรียนเต้นเนี่ย body หรืออะไรเขาออกนะเขาเหี่ยวแบบว่าตาเตอร่างกายเขาแบบห่อเหี่ยวใช่ใช่ก็รู้สึกแบบ มันเห็นแล้วมันก็รู้สึกเห็นใจมากๆเลยอะสำหรับมาร์ค
เรื่องนี้แทบจะไม่ได้สอนแต่เห็นพัฒนาการแล้ว
เห็นตั้งแต่ชุดแรกแล้วพัฒนาการ
ว่ามัน get ทุกอย่างแล้วก็รับถึงรู้ว่าจะไม่ได้อะไรก็รับฟังทุกอย่างยิ่งพอแถลงครับยิ่ง happy กว่าเดิมเห็นแล้วแบบโหคนนี้มันควรจะอยู่บนสายนี้เลย ก็เสียดายโอกาสน้อง
โอเคค่ะเราก็ต้องอยู่กับความจริงต่อไปปอค่ะ
ค่ะ
ปอ เดี๋ยวพับเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้าน
เก็บอยู่
เยอะมันน่ารักมากแต่ว่าเขายังมี ตาเขาอะแววตาเขามีอันหนึ่งที่น่ากลัวมากอะที่มันทีมันยังอยู่ในตาเหมือนตาเธออะแต่ว่าฉันเธอไม่มีอะไรอะแต่คือ
อะไรนะที่ไม่เห็น
dark side dark side
มันเขามี dark side
เออผมเชื่อว่ามี
เขามี dark side แล้วมัน
ผมเชื่อว่ามี
มีอยู่แล้ว
ไม่ได้ dark แบบ ธรรมดามัน dark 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 เพราะตาเขาจะน่ารักเป็นพึ่งพระจันทร์เนอะน่ารักแต่เวลา
อืม
dark มันออกมาเวลาเขาเหนื่อยหรือว่าเวลาเมย์ push เขามากๆเขาจะแบบ
เออใช่เหมือนมันจะแบบ